สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ มื้อนี้ฝนรินเบิดคืนครับพี่น้อง เนี่ย รินเป็นระยะระยะนะครับ เป็นช่วงๆ เดี๋ยวริน เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวรินนะครับ เฮ็ดให้พื้นถนนเปียก จื้นแฉะนะครับ เช้าวันนี้นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 23 เอ้า ปลากระโดด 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 เอา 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 <laughs> ลงน้ำซ้ำ นี่ น้ำคันนาเกือบท่วมครับ มื้อวานช่วง 5 โมงแลงอะ 4 โมง 4 โมงครึ่ง มื้อวานนี่นะ 4 โมงครึ่งฮอด 6 โมงแลงครับ ตกชนิดที่ว่า ปุ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ลืมหูลืมตา ทั้งตกแฮง ทั้งตกดน เบิ่งสังเกตน้ำเลยครับ นี่ น้ำคันนานี่ท่วมแล้ว นี่ น้ำบ่อนี่ก็มันสิมีหม่องกันแทกิ่วนะครับ มันไหลออกได้ มันก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ เรือ น้ำเต็มเรือครับ เอา เอา สองพ่อลูกไปไหน ฮะ สองพ่อลูกจะพากันไปไหนเนี่ย ฮะ เอา เอา ปลา ดู ปลา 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 <laughs> ท่าทาง ท่าทางเพิ่นจักแม่นอยากฮู้อยากเห็น ยึกยัก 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 <laughs> แต่บุญรอดนี่บ่สนใจดอก บุญรอดยังบ่ฮู้เรื่องนะ จักหน่อยพุ้นละ เข้าเขียวเข้าทอกพุ้นละ สิพากันหาปลาขอนบาดนี้ พี่โดนะครับ หลายวันแล้วที่พี่โดไม่ได้มาออกกล้องเรา เอา เอา เอาเข้าไป บรรยากาศครับ มื้อเปิดฤดูกาลนะครับ FC หลายท่านบ่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงานได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะเดินทางมามื้อวานนะครับ ที่โคราช งานเถ้าแก่น้อยเนาะ มื้อวานก็เลยเฮ็ดให้หน้างานนะครับ ห้างแตกครับ คนเต็มที่พี่น้องเอ้ย เอ้า บุญรอดได้ยินเสียงรถกลับแล้ว <laughs> ย่านครับ มาแล้วครับ เอา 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 คือแล่นแนวนั้น เอา คือยุงยะ ยุงยะ ยุงยะแนวนั้น มาแล้วครับ เอ้ย เป็นรถนักเรียนที่จวดจ้านนะครับ นี่เป็น ไง บ่แม่นหยังดอกครับพี่น้อง ยืนเบิ่งข้างในนั่นล่ะ <laughs> ส่องเข้าไปลอดหน้าต่างนะครับ มองลอดหน้าต่างไปเห็นหน้าเธอ ประมาณนั้นนะครับ บุญรอดกับดีดีครับ ตอนนี้ย้านนะครับ ย้านรถนะครับ ระแวงรถ เพราะว่าถืกชนมาสามรอบแล้วบุญรอด ดีดีโดนสองรอบ <laughs> งึดหลายแต่ละโต มึนมึนพี่น้องเอ้ย ก็มีกลุ่มแม่ฮักนะครับ จากบ้านฮักฟ้าใสนะครับ เดินทางมาบ้านน้องนะครับ เราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านแพงนะครับพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเดินทางตอนใดนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเตรียมการนะครับ มื้อนี้ไปฮอดก็ต้องเตรียมการก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่างานเรามันเริ่มงานมื้ออื่นเนาะ แต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว ก็คือต้องไปเตรียมการนะครับ ล่วงหน้าหลายๆ อย่างนะครับ เรื่องชุด เรื่องโชว์ เรื่องมาลัยพ่อๆ แม่ FC นะครับ จะได้บ่ตกหล่น บ่ขาดตกบกพร่องนะครับ เสื้อนะครับพี่น้อง เสื้อรุ่นใหม่นะครับ สีชมพูขาวกับม่วงขาวนะครับ มีพร้อมส่งนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้อง มีพร้อมส่งนะครับ สำหรับเสื้อรุ่นใหม่นะครับ เสื้อรัตนาพรแบรนด์นะครับ เอ้า มาอีกแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อพาลูกแล่นอีกแล้ว เอ้า อันนี้ก็ไปนำเขา <laughs> ซนจริงๆ เลยพวกเด็กๆ เนี่ย ฮะ เออ <laughs> ซนจริงๆ เลย FC เป็นห่วงดีดีนะครับ ย้านดีดีไปสืบทอดทายาทของบุญรอดว่าซั่น ตอนนี้ดีดียังบ่พร้อมนะครับ บุญรอดก็ยังบ่พร้อมนะครับ เพิ่นก็ ที่ดีดีบ่ทันพร้อมก็คือว่าเพิ่นเพิ่งคลอดลูกใหม่นะครับ เพิ่นยังบ่ทันจ่อไข่ดอกนา มันจ่อไข่เร็วปานนั้นอยู่ติ ส่วนบุญรอดนะครับ ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ บ่ทันใหญ่เต็ม บ่ทันเต็มวัยนะ บ่ทันสามารถที่สิผลิตน้ำเชื้อได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าซั่นเถาะ แต่ว่าเดือนหน้าก็บ่แน่นะครับ เดือนพุ้นละ เดือนธันวาพุ้น ข้าวงามครับพี่น้องแถวนี้ แล้วก็แถวบ้านบ่าวโทนนะครับ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่บ่เคยเกิดขึ้นเลยก็คือน้ำท่วมครับ บ้านบ่าวโทนโซนนี้นะครับ แถวนี้บ่เคยน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากห้วยแต่ละทางนี่ ทางนี่ก็จะห่างจากห้วยประมาณ 15 โลนะครับ อ้อมละแวกนี่บ่มีห้วยครับ ไปพุ้นก็ห่างจากห้วยประมาณ 20-30 โลนะครับ นี่ ทางนี้ห่างจากห้วยประมาณ 10 โลครับ นี่ คือบ้านเฮามันบ่ได้อยู่ใกล้ห้วยนะครับพี่น้อง และที่สำคัญคือบ้านเฮามันเป็นภูมิศาสตร์ที่โนนแฮงว่าซั่นเถาะ แต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าโนนแล้งนะครับ เวลานี้คือข้าวในเวิ้งแถวนี้นี่ข้าวสิงามนะครับ ข้าวสิงามแฮง เพราะว่าสิมีน้ำ มีฝนอยู่ตลอดนะครับ น้ำบ่เคยแล้งชนิดที่จนข้าวแห้งตายก็บ่เคยนะครับ มีน้ำมีฝนตลอด ยิ่งผู้ใดที่เพิ่นขุดสระขุดบ่อไว้เนี่ย อันนี้นี่เพิ่นสามารถที่สิบริหารจัดการน้ำได้เลยนะครับ แถวบ้านสิดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ บ่าวโทนจะไปวัดหลวงปู่มหาศิลานะครับ สิไปวัดหลวงปู่มหาศิลานะครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับ ทักเข้ามาหาบ่าวโทนได้เลยครับ อยากได้เหรียญราคาตั้งแต่ 3,000 บวกนะครับ 3,000 บวก 4,000 บวก 5,000 บวกนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ ถ้าสนใจเหรียญนะครับ ถ้าสนใจกำไล สนใจเบี้ยแก้ หรือว่าสนใจวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ นะครับ ที่ทางธรรมอุทยานเพิ่นได้จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกขึ้นมานะครับ ก็ให้พ่อๆ แม่ FC ทักมานะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปบูชาจากวัดมาส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้อง FC โดยตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บ่าวโทนก็คือ เหลือแต่สีผึ้งนะครับ นำบ่าวโทนเหลือแต่สีผึ้งนะครับ ส่วนกำไลเบี้ยแก้พวกนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ นี่บ่าวโทนใส่อยู่สองเส้นนะครับ หนุมานโชคพันล้านครับ สองสีนะครับ ที่บ่าวโทนใส่อยู่ตลอดนะครับ นี่ ใส่ข้างขวาครับ เพราะว่าเวลาคนหยิบยื่นเงินให้ เฮาสิเอามือข้างขวานะครับ ในการรับ เป็นต่อนะครับ ต่อโชค ต่อบุญ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ